สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ผมนาย UNEED และหนังเกาหลีที่ผมจะมาสปอยฟังวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Alive คนเป็นฝ่านรกซอมบี้ เมื่อประชาชนเกาหลีส่วนใหญ่ต่างติดอยู่ภายในห้องพัก โดยสถานที่ภายนอกนั้น กลับเต็มไปด้วยผู้ติดเชื้อที่กลายร่างเป็นซอมบี้ แถมผู้ที่ติดอยู่ตามตึก พวกเขาก็ไม่สามารถหนีหรือออกไปไหนได้ อาหารก็ไม่ได้กักตุน การติดต่อสื่อสารผ่านโทรศัพท์ก็ถูกตัดขาด และถ้าหากเป็นคุณที่ติดอยู่ในนั้น คุณจะสามารถเอาชีวิตรอดจากเชื้อไวรัสร้ายนี้ได้เช่นไร เรื่องราวในหนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดกระหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องก็เริ่มที่จินอู เด็กหนุ่มหัวทองที่ตัวของเขานั้นก็มีความชอบเรื่องเกม และก็เทคโนโลยีต่างๆ ซึ่งวันนี้แม่และก็ครอบครัวของเขานั้นก็ไม่อยู่บ้าน จึงทำให้จินอู เขาก็เลยตัดสินใจลุกขึ้นมาหวดเกมตั้งแต่เช้าตรู่ และในขณะที่เขากำลังเล่นเกมกับเพื่อนอยู่นั้น จู่ๆข้อความในมือถือของจินอู มันก็เด้งข้อความเตือนภัยฉุกเฉินขึ้นมา แถมที่ด้านล่างอพาร์ตเมนต์ที่เขาพักอยู่นั้น มันก็เกิดความวุ่นวายเต็มไปหมด ซึ่งผู้คนที่อยู่ด้านในตึก พวกเขาก็ต่างวิ่งหนีตายลงไปที่ด้านล่าง และเท่านั้นยังไม่พอ คนบางส่วนที่อยู่ด้านล่าง พวกเขาก็หันมากัดกินกันเอง พอเห็นแบบนี้ จินอูเขาก็ถึงกับช็อกว่าสิ่งที่เขาเห็นอยู่ตอนนี้ มันกำลังเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกันแน่ แถมที่หน้าห้องพักของเขานั้น มันก็มีเสียงดังแปลกๆ จินอูเขาจึงตัดสินใจ ค่อยๆเดินย่องไปเปิดประตูดู และทันใดนั้น จู่ๆมันก็มีชายคนหนึ่งวิ่งเข้ามาที่ด้านในห้องพักของเขา ซึ่งชายคนนี้เขาก็พูดบอกกับจินอูไป ว่าผมก็อยู่ห้อง สี่ศูนย์สาม ข้างๆห้องของคุณ ซึ่งชายคนนี้เขาก็พูดบอกกับจินอูอีก ว่าจู่ๆพี่ชายของผม เขาก็เกิดคลั่ง และลุกขึ้นมาเที่ยวไล่กัดผู้คน ซึ่งพอทางด้านจินอูได้ดูข่าวจากในทีวี จึงทำให้เขารู้ว่าตอนนี้มันก็มีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว โดยผู้ที่ติดเชื้อนั้นจะแสดงความก้าวร้าวอย่างรุนแรง และหลังจากติดเชื้อ พวกเขาจะเริ่มกรีดร้อง และมีเลือดออกผ่านทางดวงตา ซึ่งกลุ่มผู้ที่ติดเชื้อพวกนี้จะสามารถแพร่เชื้อด้วยการกัด และกัดกินมนุษย์ด้วยกันเอง พอทางด้านจินอูได้ยินข่าว เขาก็รีบวิ่งเข้าไปเอามีด พร้อมกับพยายามชี้ไล่ชายข้างห้อง ให้รีบออกไปจากห้องของเขาเดี๋ยวนี้ แต่ทว่าทันใดนั้นเอง ดวงตาของชายข้างห้อง เขาก็เปลี่ยนเป็นสีเลือด พร้อมกับมีเลือดไหลออกมา และเพียงเวลาไม่ถึงห้าวินาที ชายคนนี้ตัวของเขาก็เริ่มบิดงอไปมา และเท่านั้นยังไม่พอ เขายังวิ่งมาจู่โจมจินอูทันที แต่ทว่าทางด้านจินอู เขาก็ใช้แรงทั้งหมดที่มี พยายามผลักร่างชายคนนี้ จนออกไปที่ด้านนอกห้องของเขาได้สำเร็จ และพอทางด้านจินอู เขาเห็นเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยตาของเขาเอง จึงทำให้ตอนนี้เขาก็คิดในใจว่านี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะ และหลังจากที่เขาเริ่มตั้งสติได้ จินอูเขาก็พยายามโทรติดต่อหาแม่ แต่ทว่าระบบการติดต่อสื่อสารมันก็ถูกตัดขาด จึงทำให้ตอนนี้เขาก็ไม่รู้เลยว่าครอบครัวของเขานั้น พวกเขายังปลอดภัยดีอยู่หรือเปล่า และหลังจากที่จินอูเริ่มหิว เขาก็เลยตัดสินใจหยิบเอาอาหารที่อยู่ภายในตู้เย็นมากิน แต่ทว่าเนื่องจากเขาก็ไม่ได้ตุนอาหารหรือเสบียง เพื่อเตรียมรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนี้ จึงทำให้ของกินภายในห้องของเขา มันก็ไม่ได้มีเยอะพอที่สามารถกินได้นานหลายวัน เช้าวันต่อมาสิ่งเดียวที่ทำได้ คือรอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ แล้วเฝ้าดูติดตามข่าวสารจากทางทีวี จู่ๆทางด้านจินอู เขาก็เกิดปิ๊งไอเดีย หยิบมือถือของตัวเองมาถ่ายรูป พร้อมกับเขียนข้อความขอความช่วยเหลือ ว่าตัวของเขานั้นก็พักอยู่ที่อพาร์ตเมนต์อึนซน ห้อง สี่ศูนย์สอง และเท่านั้นยังไม่พอ เขาก็ยังติดแฮชแท็กเอาไว้อีก ว่าต้องรอดให้ได้ ก่อนที่จะทำการโพสต์ลงในโลกของโซเชียล และหลังจากนั้นจินอูจึงตัดสินใจใช้โดรนบินของเขาค่อยๆบินสำรวจดูที่รอบๆที่พัก ซึ่งตอนนี้เขาก็พบว่าทุกชั้นไม่ว่าตามบันไดหรือบริเวณโถงทางเดิน มันก็เต็มไปด้วยคนที่ติดเชื้อและกลายร่างเป็นซอมบี้ และในคืนนี้เอง จู่ๆจินอูเขาก็ได้ยินเสียงปืน ซึ่งดังมาจากที่ด้านล่าง และหลังจากที่เขาตัดสินใจชะโงกหน้าลงไปดู เขาก็พบกับตำรวจสาวคนหนึ่งที่กำลังต่อสู้กับฝูงซอมบี้ตามลำพัง และในที่สุดตำรวจสาวคนนี้ เธอก็ถูกพวกซอมบี้รุมถึง พร้อมกับลากเธอไปกัดปิดจ็อบที่ด้านล่างตึก ถึงแม้ว่าจินอูจะพยายามพูดตะโกน เพื่อดึงความสนใจจากพวกซอมบี้ที่อยู่ด้านล่าง แต่ทว่าพวกมันก็ยังก้มหน้าก้มตา พร้อมกับลากตำรวจสาวคนนี้ไปปิดจ็อบอยู่ดี ในขณะเดียวกันนั่นเอง ด้วยเสียงตะโกนของจินอูนั้น มันกลับดึงดูดซอมบี้ที่อยู่ด้านหน้าห้องของเขา ให้เดินเข้ามาที่ด้านใน พอเห็นแบบนี้ เขาจึงไม่มีทางเลือก เลยต้องตัดสินใจรีบปีนออกไปที่ด้านนอกระเบียง และล่อให้ซอมบี้ตัวนี้วิ่งตามมา จนในที่สุด มันก็ร่วงหล่นลงไปที่ด้านล่าง และหลังที่เขาสามารถจัดการซอมบี้ตัวนี้ได้แล้ว เขาก็พยายามไปดูที่หน้าประตู พร้อมกับพยายามซ่อมมัน เพื่อไม่ให้มีซอมบี้หน้าไหน สามารถเปิดประตูเข้ามาที่ด้านในห้องพักของเขาได้อีก เช้าวันต่อมา เขาก็รีบหยิบเศษกระดาษเอามาปิดประตูบานเลื่อนที่เป็นกระจกของเขาเอาไว้เพื่อไม่ให้ซอมบี้ที่อยู่ด้านนอกหรือฝั่งตรงข้ามสามารถมองเห็นตัวของเขาได้ซึ่งในทุกๆวันจินอูเขาก็พยายามถ่ายคลิปของตัวเองเก็บเอาไว้ซึ่งวันนี้มันก็เป็นวันที่สิบแล้วที่เขาอยู่แต่ในห้องและค่อยๆแบ่งอาหารที่เหลืออยู่กินเพื่อประทังชีวิต ซึ่งในแต่ละวันของจินอูนั้นเขาก็จะคอยนั่งดูทีวีฟังเพลงและหาอะไรทำเพื่อผ่อนคลายเพื่อให้เวลานั้นมันหมดและก็ผ่านไปในแต่ละวัน แต่ทั้งหมดที่เขาพยายามทำอยู่นั้น มันก็ทำให้เขาจิตหลุดและก็แทบบ้าทันใดนั้นเองจู่ๆมันก็มีข้อความเสียงของแม่ส่งมาที่มือถือของเขาแต่ทว่าสัญญาณมันก็ขาดขาดหายหายจึงทำให้จินอูนั้นเขาต้องตัดสินใจยื่นไม้เซลฟี่ออกไปที่ด้านนอกระเบียงเพื่อพยายามหาสัญญาณโทรศัพท์เพื่อได้สามารถฟังข้อความเสียงของครอบครัวของเขาได้และพอเขาได้ยินเสียงข้อความเขาก็ต้องตกใจเพราะเสียงปลายสายนั้นมันก็เต็มไปด้วยเสียงของซอมบี้และเสียงกรีดร้องของพ่อแม่และก็พี่สาวของเขาและพอเขาได้ยินแบบนั้นมันก็ทำให้เขาคิดว่าครอบครัวของเขานั้นก็คงถูกซอมบี้กัดและคงจะไม่รอดตอนนี้จินอูเขาก็เสียใจมากพร้อมกับพังข้าวของทุกอย่างภายในห้องพักของเขา และในเมื่อมันไม่มีอะไรจะเสียเขาจึงตัดสินใจหยิบไม้กอล์ฟของพ่อออกมาจากห้องพร้อมกับพูดตะโกนและก็หน่ำฟาดซอมบี้ที่หน้าห้องของเขาจนตายคาตีนแต่ทว่าเสียงตะโกนของเขามันกลับทำให้พวกซอมบี้ที่อยู่ภายในชั้นของเขาพวกมันต่างวิ่งตรงมาหาจินอู และพอเห็นแบบนี้เขาจึงไม่รอช้ารีบวิ่งหนีพร้อมกับพยายามหาที่ซ่อนตัวและในที่สุดจินอูก็สามารถกลับเข้ามาในห้องของเขาได้สำเร็จและในคืนวันนี้เองเขาก็รู้สึกหมดหวังที่ครอบครัวของเขานั้นก็ตายจากไป แถมตอนนี้เขาก็อยู่เพียงตัวคนเดียวท่ามกลางวงล้อมของพวกซอมบี้จึงทำให้เขาตัดสินใจเอาเชือกมาผูกที่เพดานเพื่อทำการปิดจ็อบด้วยตัวเขาเองและในระหว่างที่เชือกกำลังจะรัดคอของเขาจนหมดลมหายใจ จู่ๆมันก็มีแสงเลเซอร์ยิงมาที่หน้าของเขาซึ่งแสงเลเซอร์ที่ยิงมาจากตึกตรงข้ามนั้นก็พยายามสื่อสารกับจินอูว่าให้ตัวเขานั้นหยุดทำเรื่องโง่ๆแบบนี้ จนในที่สุดจินอูก็ตัดสินใจใช้แรงทั้งหมดที่เขามีทำการกระตุกเชือกที่ผูกกับเพดานจนขาดและรอดตายอย่างหวุดหวิดและหลังจากนั้นเขาก็มองไปที่ต้นตอของแสงและก็พบว่ามันก็มีหญิงสาวคนหนึ่งที่อยู่ตึกฝั่งตรงข้ามซึ่งด้วยความดีใจที่ยังเจอคนตัวเป็นๆจึงทำให้จินอูเลยพยายามโบกไม้โบกมือให้กับหญิงสาวคนนี้และหลังจากนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็พยายามสื่อสารกันด้วยภาษามือว่าพรุ่งนี้ตอนเจ็ดโมงเช้าเธอก็อยากให้จินอูนั้นตื่นมาคุยกับเธออีกทีแต่ทว่าทางด้านจินอูเสือกนอนหลับเพลินไม่ยอมตื่นและพอเขาเห็นหน้าเธอเขาก็เลยพยายามขอโทษเธอยกใหญ่ และหลังจากนั้นพวกเขาทั้งคู่ต่างก็เขียนชื่อของตัวเองลงในมือถือและก็ iPad ซึ่งหญิงสาวคนนี้เธอก็ชื่อว่าคิมยูบินซึ่งเธอก็เป็นนางเอกเรื่องนี้และหลังจากนั้นในทุกๆวันพวกเขาทั้งคู่ต่างก็คอยเฝ้าดูซึ่งกันและกันว่าอีกฝ่ายนั้นยังมีชีวิตหรือยังปลอดภัยดีอยู่ใช่ไหม ซึ่งเช้าวันหนึ่งพอนางเอกเธอสังเกตเห็นว่าจินอูกำลังหิวและเริ่มมีอาการแสบท้อง เธอจึงตัดสินใจพยายามหาทางส่งเสบียงที่เธอมีอยู่ให้กับเขาและพอปิ๊งไอเดียนางเอกเธอก็ไม่รอช้ารีบใช้เชือกพันกับลูกเบสบอลของเธอพร้อมกับใช้แรงทั้งหมดที่เธอมีพยายามขว้างมันไปให้ถึงห้องของจินอูแต่ทว่ามันกลับร่วงหล่นลงไปที่ด้านล่างและพอจินอูเห็นแบบนี้เขาก็เลยหวังพึ่งเทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์หยิบโดรนของเขาขึ้นมาพร้อมกับผูกเชือกติดมันเอาไว้และรีบบังคับตรงไปที่ห้องของนางเอกและพอเขาได้เห็นหน้าของเธอใกล้ๆ เขาก็ถึงกับเคลิ้มในความสวยและก็ความน่ารักของเธอและในที่สุดนางเอกก็สามารถหาทางส่งเสบียงให้กับจินอูได้เอาวะรอดไปอีกมื้อ แถมในกล่องอาหารที่เธอส่งมานั้นนางเอกเธอก็เขียนฝากเอาไว้อีกด้วยว่าค่อยๆกินนะคะแหมกินไปอ่านไปฟินสุดๆและทันใดนั้นเองพอพระเอกเห็นซอมบี้ที่อยู่ด้านล่างมันจับพร้อมกับกระตุกเชือกที่นางเอกนั้นเธอก็ผูกเชือกติดกับโต๊ะไม้ของเธอเอาไว้และทันใดนั้นเองโต๊ะไม้ของเธอนั้นมันก็เลื่อนมากระแทกกับร่างของเธอเข้าอย่างจังจนเธอนั้นสลบไป และพอจินอูเขาเห็นว่าไอ้ซอมบี้นักดับเพลิงคนนี้มันกำลังพยายามปีนเข้าไปที่ห้องพักของนางเอกเขาจึงตัดสินใจใช้โดรนของเขาบินไปที่หน้าห้องของเธอเพื่อพยายามจะดึงดูดความสนใจของมันแต่ทว่าไอ้ซอมบี้ตัวนี้มันกลับจับโดรนของเขาได้และในขณะที่มันกำลังจะปีนเข้าไปที่ห้องของเธอพอทางนางเอกได้สติเธอก็ตัดสินใจรีบหยิบขวานพร้อมกับฟันไปที่แขนของซอมบี้จนในที่สุดมันก็ร่วงหล่นลงไปที่ด้านล่างและกลางดึกของคืนวันนี้เองพอทางด้านจินอูเขาจ้องดูอาหารที่นางเอกส่งมาให้เขาก็เลยตัดสินใจค่อยๆย่องออกมาจากห้องพร้อมกับเดินหาอาหารและก็ของกินที่ห้องพักข้างๆและหลังที่เขาได้มันมาแล้วเขาก็สังเกตเห็นวอวิทยุสื่อสารสองตัวพร้อมกับอุปกรณ์ปีนหน้าผาจินอูก็เลยตัดสินใจรีบหยิบของพวกนี้พร้อมกับรีบกลับเข้าไปที่ห้องพักของเขาทันทีและหลังที่เขากินอิ่มจนสบายท้องแล้วจินอูเขาก็เลยอยากตอบแทนนางเอกโดยทำการแบ่งอาหารของเขาให้เธอไปส่วนหนึ่งและเขาก็ยังแอบใส่วอวิทยุสื่อสารให้กับเธอไปอีกด้วย เช้าวันต่อมาในที่สุดจินอูเขาก็ได้ยินเสียงของนางเอกสักที ซึ่งเธอก็เลยพูดขอบคุณสำหรับอาหารที่จินอูส่งมาให้ และหลังจากนั้นพวกเขาทั้งคู่ต่างก็พูดคุยกันผ่านวิทยุสื่อสารจนพวกเขานั้นก็เริ่มสนิทกันจึงทำให้ตอนนี้จินอูเขาก็เริ่มมีความหวังในการมีชีวิตอยู่ต่อไป แต่ทว่าจู่ๆวันหนึ่ง ในขณะที่พวกเขาทั้งคู่ได้ยินเสียงเหมือนกับฝนตกแต่พอพวกเขาเดินออกไปดูที่ด้านนอกระเบียงกลับพบว่าแท้จริงแล้วมันไม่ใช่เสียงฝนแต่มันเป็นเสียงซอมบี้ที่กำลังแห่ยกโขยงวิ่งขึ้นมาบนตึกนี้อย่างรวดเร็ว นางเอกเธอจึงรู้ตัวดี ว่าถ้าหากเธอยังอยู่ภายในห้องนี้ต่อไป อีกไม่นานพวกซอมบี้พวกนี้มันต้องพังเข้ามาเพื่อปิดจ็อบเธอแน่ๆเธอจึงพูดบอกกับจินอูว่าที่ชั้นแปดตึกที่นายพักอยู่นั้น ฉันก็ใช้กล้องส่องทางไกลส่องดูที่ชั้นแปดมานานหลายวัน และมันก็ไม่มีผู้ติดเชื้อพวกเราทั้งคู่น่าจะหาทางหนีและเข้าไปแอบที่ชั้นแปดได้ แต่แผนของนางเอกนั้นเธอก็ไม่ได้ไปทางประตูเหมือนกับคนปกติทั่วไปแต่ทว่าเธอกลับกระโดดโรยตัวออกมาจากทางระเบียงพร้อมกับใช้ขวานจัดการกับพวกซอมบี้ที่อยู่ด้านล่างพร้อมกับพยายามบู๊ต่อสู้แล้ววิ่งฟันฝ่าพวกมันพอจินอูเห็นแบบนี้เขาก็ไม่รอช้ารีบกดลิฟต์ลงไปที่ด้านล่างพร้อมกับเข้าไปช่วยเธอจนนางเอกนั้นสามารถเข้าไปที่ด้านในตึกนี้ได้สำเร็จและในที่สุดพวกทั้งคู่ก็กดลิฟต์ขึ้นมาที่ชั้นแปดแต่ทว่าทันใดนั่นเองมันก็มีซอมบี้ตัวหนึ่งเดินตามเสียงลิฟต์นี้มาแถมมันก็ยังเรียกพวกมาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบพอเห็นแบบนี้พวกเขาทั้งคู่จึงไม่มีทางเลือกพยายามช่วยกันที่จะเปิดประตูทุกห้องแต่กลับพบว่าทุกห้องนั้นมันก็ล็อกปิดเอาไว้หมดทันใดนั้นเองจู่ๆมันก็มีชายคนหนึ่งโยนระเบิดควันออกมาพร้อมกับเปิดประตูช่วยชีวิตจินอูกับนางเอกเอาไว้ซึ่งพอพวกเขาทั้งคู่เข้ามาที่ด้านในห้องลุงคนนี้เขาก็ใจดีเอาน้ำแล้วก็อาหารกระป๋องมาเสิร์ฟให้กับจินอูแล้วก็นางเอกหม่ำอีกด้วยและในระหว่างนั้นเองลุงก็ยังพูดบอกกับพวกเขาทั้งคู่อีกว่าที่ห้องของฉันนั้นมันก็ยังมีอาหารอีกเยอะและก็มีมากพอจนกว่าพวกกู้ภัยจะเข้ามาช่วยและพอพวกเขารู้ว่ามีคนจะมาช่วยพวกทั้งคู่ต่างก็ดีใจกันยกใหญ่แต่แท้จริงแล้วลุงคนนี้แกก็แอบวางยานอนหลับใส่ลงไปในอาหารและเพียงเวลาไม่นานพวกเขาทั้งคู่ก็หลับปุ๋ยฟุบลงไปกับโต๊ะ และหลังจากนั้นตาลุงแกก็ค่อยๆลากนางเอกเข้าไปขังไว้ที่ด้านในห้องและเท่านั้นยังไม่พอแกก็ยังปิดขังล็อกห้องเอาไว้และพอนางเอกเธอเริ่มตั้งสติได้เธอก็พบว่าที่ด้านในห้องนี้มันก็มีซอมบี้ที่ถูกมัดติดเอาไว้อยู่ แถมลุงแกก็ยังพูดบอกกับเธออีกว่าช่วยเข้าใจฉันหน่อยนะเมียของฉันเธอก็ไม่ได้กินอะไรมานานหลายวันแล้วและพอทางด้านจินอูเขาได้ยินเสียงกรีดร้องขอความช่วยเหลือจากนางเอกพร้อมกับใช้ปืนที่เขาขโมยมาเล็งจ่อไปที่ตะลุงแต่ทว่าจู่ๆตาลุงแกกลับปล่อยเชือกจึงทำให้จินอูนั้นต้องรีบวางปืนพร้อมกับรีบวิ่งไปช่วยจับเชือกเอาไว้แต่ท้ายที่สุดแล้วเชือกมันก็หลุดเข้าไปที่ด้านในห้อง และพอเสียงเงียบไปตาลุงแกก็เลยตัดสินใจรีบเปิดประตูเข้าไปดูเมียซอมบี้ของเขา และในที่สุดเขาก็ถูกเมียของเขานั้นจัดการปิดจ็อบจนลุงแกตายในที่สุดและพอเห็นแบบนี้นางเอกเธอก็ไม่รอช้ารีบหยิบปืนขึ้นมาพร้อมกับจัดการยิงปิดจ็อบสองผัวเมียคู่นี้ทันทีแต่ทว่าด้วยความดังของเสียงปืนมันก็ดังจนเรียกซอมบี้ทุกตัวที่อยู่ด้านล่างตึกจนพวกมันต่างแห่ยกโขยงวิ่งขึ้นมาที่ด้านบน และในขณะเดียวกันนั่นเองจู่ๆพวกเขาทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ของทีมหน่วยกู้ภัย พวกเขาจึงตัดสินใจช่วยกันฝ่าฝูงซอมบี้ที่อยู่บริเวณชั้นแปดขึ้นไปที่ด้านบนชั้นดาดฟ้าของตึกทางด้านจินอูเขาก็พูดบอกกับนางเอกไปว่าคุณรีบขึ้นไปขอความช่วยเหลือก่อนเดี๋ยวผมจะการพวกซอมบี้เอาไว้ให้และเดี๋ยวผมจะรีบตามไปแต่ทว่าพอพวกเขาขึ้นมาที่ด้านบนชั้นดาดฟ้าได้สำเร็จแล้วพวกเขากลับไม่เห็นฮอของหน่วยกู้ภัยแถมฝูงซอมบี้ที่มันวิ่งตามจินอูมานั้นพวกมันก็วิ่งแห่ยกโขยงขึ้นมาที่ด้านบนชั้นดาดฟ้า และในขณะที่พวกเขาทั้งคู่กำลังจะถูกพวกซอมบี้ปิดจ็อบในที่สุดเฮลิคอปเตอร์ของพวกเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยพวกเขาก็บินขึ้นมาพร้อมกับกระหน่ำกราดยิงพวกซอมบี้ทุกตัวที่อยู่บนชั้นดาดฟ้าและสามารถช่วยนางเอกและจินอูได้อย่างปลอดภัยและพอเฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินเหนือท้องฟ้าแล้วข้อความที่มือถือของจินอูและก็นางเอกต่างก็เด้งขึ้นรัวๆและหลังจากนั้นพวกเขาทั้งคู่ต่างก็หันมามองหน้ากันพร้อมกับยิ้มอย่างมีความสุขที่พวกเขายังมีชีวิตรอดอยู่ต่อไปซึ่งแท้จริงแล้วที่หน่วยกู้ภัยสามารถบินมาช่วยและรับพวกเขาได้นั้น มันก็เป็นเพราะว่าพวกเขาตามมาจากข้อความที่ประชาชนส่วนใหญ่ได้โพสต์ขอความช่วยเหลือทางโซเชียลเอาไว้ซึ่งหลังจากที่เครือข่ายอินเทอร์เน็ตกลับมาใช้งานได้อีกครั้งจึงทำให้หน่วยกู้ภัยสามารถเข้าไปช่วยผู้ที่ยังไม่ได้ติดเชื้อที่อยู่ตามตึกต่างๆและพาประชาชนทุกคนออกมาจากตึกได้อย่างปลอดภัยแหมคิดถึงเหตุการณ์ปัจจุบันในประเทศของเราเลยที่มีคนโพสต์ขอความช่วยเหลือแล้วแต่ก็ยังไม่มีใครมารับยังไงแอดก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนปลอดภัยจากโรคระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า นี้ แฮชแท็ก ต้องรอดชีวิตให้ได้ และเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังเรื่องนี้และอยากให้แอดทำหนังเรื่องไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์แนะนำได้ ถ้าหากการสปอยมีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นข้อมูลใดไป ก็ต้องขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการสปอยหนังของผมก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ